อยู่คนเดียวสักตัว เฮ้ย เราต้องแบบเดินไปเดินไป
ผมดันบังเอิญเจอแม่บังอรสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคลอนไม่ต้องการใครอื่นแค่เธอก็พอ
มันดี
ดีครับ
ไปโดนอะไรมาทำไมมีเลือดด้วยอ่ะ
โดนรถชนกับโดนปสองยิง
มียา
โดนยิงที่หลังอ่ะ
เฮ้ย
เธอเห็นรูข้างหลังวะ
โหเต็มเต็มเลย
เพิ่งมา
ใช่แล้วมาเรามาหาเธอคนแรกเลยนะเนี่ย
โอ้โห
เธอมีแฟนยังอ่ะ
ไม่มีโสด
คือ
หึ
เรามีอะไรอยากจะ บอกนะ
มีอะไร ตัดไม้ดิ
ก็ดีไงเดี๋ยวจะตัดเนี่ย เดี๋ยว เธอ
ครับ
คือเรามีอะไรจะบอกนะ
อะไรอ่ะ
เราชอบเธอนะ
เราชอบเธอนะเราชอบเธอนะ
ฮะ ชอบได้ไง
เอ้าชอบไม่ได้เหรอ
เพิ่งเจอกันไม่กี่วันเอง
งงละสิ
งงดิ
เนี่ยเราก็ยังงงตัวเองเลย พามพาม
ฮะ